ผู้มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดี พระสูตรในหนังสือเล่มสังโยชน์หัวข้อธรรมที่ เก้าสิบสอง พระศาสดาได้ตรัสกับสาวกของพระองค์ ซึ่งเป็นภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในความหลีกเร้น จงเป็นผู้ตามประกอบเจโตสมถะในภายใน มีฌานไม่เสื่อม ประกอบด้วยวิปัสสนา พอกพูนสุญญาคารอยู่เถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายมีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในความหลีกเร้น ประกอบเจโตสมถะในภายใน มีฌานไม่เสื่อม ประกอบด้วยวิปัสสนา พอกพูนสุญญาคารอยู่ พึงหวังผลได้สองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งคือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีอุปธิเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี ชนเหล่าใดมีจิตสงบแล้ว มีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน มีสติ มีฌาน มีความยินดีในกามทั้งหลาย ย่อมเห็นแจ้งธรรมโดยชอบ เป็นผู้ยินดีแล้วในความไม่ประมาท มีปกติเห็นภัยในความประมาท ชนเหล่านั้นเป็นผู้จะไม่เสื่อม ดำรงอยู่ใกล้นิพพานเทียว กราบสาธุธรรมคำของพระศาสดาเจ้าค่ะ